เช็คดวงรายเดือนของคุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับราศีพฤษภ ราศีแห่งความอดทนและเปลี่ยนแปลงยาก ราศีพฤษภสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ในด้านการงาน คุณจะได้รับภาระหนักในเรื่องงานมากในช่วงนี้ มีอะไรเข้ามาให้คุณถือพร้อมกันหลายอย่างในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้อาจมีอะไรให้ต้องเรียนรู้ใหม่ๆ เพราะไม่อย่างนั้นงานของคุณอาจมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เข้ามามากขึ้น การเงินในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะหาเงินเข้ามาได้มากขึ้น และอาจมีโชคลาภเข้ามา แต่ต้องระวังว่าพอยิ่งหาเงินได้เยอะก็จะใช้เยอะ จนต้องระวังว่าเงินช็อตหรือไม่ค่อยเหลือเงินเก็บสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ ด้านความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจจากเรื่องการงาน แต่ต้องระวังว่าคนคนนั้นอาจเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์อยู่บ้าง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้ คนรักจะมีความเข้าใจคุณมากขึ้น อาจได้ลาภด้วยเสน่หาจากคนรักได้อีกด้วย ในด้านสุขภาพต้องระวังเรื่องปวดหลังหรือว่าเรื่องปัญหาในระบบมดลูก การปฏิบัติที่หนักแน่นมั่นคง มีความพอใจความเป็นอยู่ของตนเอง เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นคนรักสงบ เป็นนักหมุนเงิน ช่างศิลปะ ชอบมีชื่อเสียงโออา ชอบสะสมทรัพย์สิน เหมาะที่จะเป็นนักร้อง กสิกรรม นักก่อสร้าง และนักวิทยาศาสตร์ ชาวราศีพฤษภนี้มีลักษณะที่สุขุม สุภาพอ่อนโยน และดูขรึม พูดน้อย คิดมาก มีเหตุมีผล ไตร่ตรองอะไรแล้วคิดแล้วคิดอีก ลักษณะอีกอย่างของชาวราศีนี้คือ เป็นคนที่เฉื่อยชา คนภายนอกมักมองเช่นนั้น จะทำอะไรก็ยืดยาดอืดอาดไม่ทันกิน แต่จริงๆแล้ว นิสัยของชาวราศีนี้เป็นอย่างนี้เอง ใครที่ทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่พอใจ จะต้องเอาคนนั้นออกไปจากการเป็นเพื่อน หรือไม่เอามาตอแยอีกเลย เจ็บแล้วจำเอาไว้ตลอดกาล อากัปกิริยาเฉยๆเรื่อยๆนี้ ไม่ใช่ไม่มีน้ำยาหรือทำอะไรไม่ได้ไม่เป็น หากแต่ว่าเป็นคนคิดมาก รอบคอบ ไม่อยากผิดหวัง หรือไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายมากกว่า ไม่มีการโลเล ไม่มีการทำตัวเป็นไม้หลักปักเลน โอนเอ็นไปทางโน้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ ชอบตรงไปตรงมา เปิดเผย คบคนได้โดยไม่เลือกว่าเป็นใคร ไม่ชอบการดูถูก เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมเลยทีเดียว รักสงบ รักความเป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอ จึงน่าให้ทำอะไรที่ละเอียดอ่อน รูปร่างที่ถูกโฉลกกับราศีนี้ จะต้องเป็นคนผิวขาว สูง เรียกได้ว่าเป็นคนสูงโปร่ง ถ้าผิดไปจากนี้ถือว่าไม่ดีเท่าที่ควร ท่าทางดี การก้าวย่างภูมิฐานพอตัว น่าเลื่อมใส กิริยาอาการอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพศหญิงถือว่าหน้าตาดีพอใช้เลยทีเดียว แม้ไม่สวยเท่าราศีเมษ แต่ก็จัดว่าเป็นคนมีเสน่ห์ ชาวราศีพฤษภจะสุขุมเรียบร้อย สุภาพ รักสวยรักงาม อ่อนโยนนัก นุ่มนิ่มไปหมด เพศชายของชาวราศีพฤษภจึงมักมีอากัปกิริยาเช่นนี้เสมอ มักจะทำธุรกิจการงาน ทำงานกันจนหามรุ่งหามค่ำ จนไม่มีเวลาให้ครอบครัว ทำให้ปราศจากความสดชื่นในเรื่องนี้ สำหรับเพศหญิงที่มาร่วมหัวจมท้ายด้วย อาจจะต้องอดทนอยู่คนเดียว หรือเปลี่ยนใจจนเคยชิน เพราะคนราศีนี้ไม่ค่อยจะเอาใจใส่นักเลย มีแต่เอาใจใส่งานแล้วก็งานที่ได้อาสาผู้อื่นมาก็มีมาก งานส่วนตัวเองก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ราศีนี้รักใครรักจริง ถ้าลองคนราศีพฤษภนี้ตกลงปรงใจกับใคร รับรองว่าเขาจะรักคนคนนั้นไปตลอดแน่ๆ เพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะคบเล่นๆ อย่ายุ่งกับคนราศีนี้เลย เพศหญิงของราศีนี้ออกจะอาภัพเรื่องคู่ครองสักหน่อย เนื่องจากเป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ค่อยสนใจเรื่องความงามสักเท่าไหร่นัก จึงทำให้แลดูเศร้าหมอง ไม่สดใส และไม่น่าสนใจ เรียกได้ว่าไม่สะดุดตา ไม่เตะตาเพศตรงข้าม หรือเสน่ห์ที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จะทำให้เพศตรงข้ามสนใจ หญิงที่อยู่ในราศีนี้ ได้อยู่กินกับเพศชาย เรื่องอื่นๆก็ดีไปหมดทุกอย่าง เสียแค่อย่างเดียว เรื่องกามารมณ์เท่านั้น สำหรับสถานที่ที่ถูกโฉลก สถานที่ที่ถูกโฉลกและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ทางที่จะทำให้เกิดประโยชน์ของคนราศีพฤษภได้แก่ คอกสัตว์ คอกม้า บ้านหลังเตี้ยๆ บ้านชั้นเดียว บ้านที่เก็บเครื่องมือทำสวนทำไร่ ห้องใต้ดิน ห้องเตี้ยๆ โรงน้ำชา โรงนวด สถานที่เต้นรำ รำวงคอนเสิร์ต ธนาคาร สถานที่รับแลกเปลี่ยนเงินตรา บริษัทเงินกู้ กระทรวงการคลัง สวนดอกไม้ สวนผลไม้ ห้องซ้อมดนตรี บริษัทห้างร้านขายของเครื่องดนตรี ร้านขายดอกไม้ โรงพิมพ์ธนบัตร รัฐบาล ร้านค้าทอง เพชรพลอยอัญมณี โรงงานร้านค้า ทำของชำร่วยของสวยงาม โรงงาน โรงค้าไม้ เครื่องประดับอาภรณ์ประดับกาย ร้านขายของเด็กเล่น ร้านรับเขียนภาพ ร้านถ่ายรูปและอุปกรณ์ถ่ายภาพ โรงงานบริษัท ร้านผลิตขนมหวาน